สวัสดีจ้า วันนี้เรามารีวิวพี่วัวแกะกล่องใหม่ เราแกะออกจากกล่องแล้วนะ วันนี้ นี่ตัวใหม่เลย ตัวใหม่ๆเลย นี่ข้างหลังมีฟาร์มด้วย โอ้โห มาดูพี่วัวเลยดีกว่า มอ มอ เดี๋ยวพาพี่วัวมาเดินในรางเลยนะ พี่วัวมีเสียงเพลงด้วย ไปแล้วพี่วัวบ๊ายบาย ต่อมา พี่ช้าง elephant ช้าง bye bye พี่ช้างเข้าป่าไปแล้ว dog สุนัข dog สุนัข ไปแล้ว buffalo ควาย สีจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าเป็นสีน้ำเงิน buffalo ควาย Dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ ไปทำอะไรกันที่สวนที่ป่าคะเนี่ย elephant ช้างวู้ช้างน้อย ต่อมาเรามาดู น้องหมา dog น้องหมาตีลังกา พร้อมหรือยังจ๊ะ ดูเลยนะ พร้อมหรือยัง เออ ยกขาแล้ว ยกขาแล้วหนึ่งสองโอ้โหมาดูกันชัดๆอีกที ดูนะ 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 โอเค bye bye ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย